ยามาฮ่าแถลงนโยบายหลังผ่าน สอง ไตรมาส ปลื้มตลาดโต ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าปิดยอดปี หกห้า ครองส่วนแบ่งตลาด สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มิสเตอร์ทัศยะโนสกิ ประธานกรรมการบริหาร นายพงศธร เอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด แถลงผลประกอบการครึ่งปีแรกในงาน Yamaha Press Conference สองพันยี่สิบสอง Create for the Next Generation โดยตลาดรถจักรยานยนต์ในประเทศไทย หลังผ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มียอดจดทะเบียนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา สำหรับ ยามาฮ่า นั้นเติบโตขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยามาฮ่า ตั้งเป้าปิดยอดการขายปลายปี หกสิบห้า ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คัน และมีเป้าหมายที่จะครองส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเสริมความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ ยามาฮ่า เพื่อสร้าง Lifetime Customers และเดินหน้าขยายโชว์รูมรูปแบบใหม่ ตลอดจนร่วมฉลองความสำเร็จ ยี่สิบ ปี แห่งความเป็นผู้นำตลาดรถจักรยานยนต์ออโตเมติกในประเทศไทย ด้วยการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับช่วง สอง ปีนี้เราก็เจอวิกฤตโควิดและวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกับทุกอุตสาหกรรมนะครับ ยามาฮ่าก็พยายามสูงนะครับที่จะปรับตัวเองไปเชิงทำดิจิทัลออนไลน์มากขึ้น digital marketing แล้วก็พยายามที่จะสอนผู้จำหน่ายทั่วประเทศให้มีทักษะมีความรู้ในการโปรโมทสินค้า แล้วก็ดึงดูดผูกใจลูกค้าในในท้องที่ของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มีอุปสรรคหลายด้านนะครับ ในช่วงโควิดนี้ก็มีเรื่องห่วงโซ่อุปทาน ที่ติดขัดไประยะจากการที่โรงงานผู้ผลิตและซัพพลายเออร์ก็ติดขัดเรื่องการผลิตในการล็อกดาวน์ในเป็นบางช่วงของตอนนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะมีอุปสรรคทางด้านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ยังขาดแคลนอยู่ อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกที่มีการขาดแคลนทั่วประเทศ ไม่ใช่ไม่ใช่สินค้ารถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ ทางยามาฮ่านะครับก็ได้ทำเต็มที่โดยที่สำนักงานใหญ่เนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เอาออเดอร์ประมาณการยอดขายทั่วโลกมารวมกัน แล้วก็ใช้ purchasing power ตรงนี้ในการเจรจากับผู้ผลิต ในการให้ได้ตัวเลขในการ ไอ ซี ชิปให้มากที่สุดครับ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้มากว่าเราต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำงานร่วมกับเครือข่ายทั่วโลกนะฮะในการที่จะดึงให้มีการผลิตตอบสนองความต้องการได้ดี และบทเรียนสำคัญคือการตลาดนะครับ การตลาดเรื่องสินค้า เรื่องการสื่อสารการปรับตัวนะครับในช่วงโควิดนี้พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่าผู้บริโภคก็การเสพสื่อนะครับ การจับจ่ายใช้สอย การตัดสินใจก็เปลี่ยนไป เพราะนั่นคือเป็นความท้าทายของการตลาดที่เราต้องทำทำทุกช่องทางนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์ก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็สื่อออนไลน์ก็ใช้มากขึ้น สื่อทีวีก็ใช้มากขึ้น เพราะนั่นคือเป็นการที่จะประมวลรวมดูทีเดียวว่าอะไรที่เหมาะกับสินค้าในจังหวะไหนและกิจกรรมอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ายามาฮ่าช่วงผ่านมา สอง ปีนะครับ ปัจจุบันอย่างที่ได้เห็นได้โชว์ตัวเลขไปก็คือว่าปัจจุบันมาครึ่งปีของปีสองพันยี่สิบสอง นี้ ตัวเลขได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีมากว่ารถจักรยานยนต์ผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาแล้วนะครับ ยอดขายในครึ่งปีที่ผ่านมา เทียบเท่าหรือสูงกว่าก่อนโควิดเล็กน้อย นะติดต่อกันมาเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ ซึ่งยามาฮ่าก็มีความภูมิใจว่าในช่วงวิกฤตนี้เราก็ยอดขายย่อตัวไปตามตลาด แล้วก็ความทุ่มเทที่ผ่านมาที่ทำให้ยอดขายเรานี่เติบโตขึ้นได้มา ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากนี้ไปถึงสิ้นปีนะครับ ก็ยังเชื่อว่าตลาดจะค่อยๆเติบโตกระเตื้องตามเศรษฐกิจนะครับ ก็นิมิตหมายที่ดีว่าการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ทางด้านโควิดเนี่ยก็จะดีขึ้น การเปิดให้ต่างชาติเข้ามามากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจก็น่าจะกระเตื้องขึ้นมากขึ้นนะฮะ เรามองว่าอุตสาหกรรมจะโตในปีนี้ราว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของการ ขาดแคลนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ ส่วนยามาฮ่านะครับ ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เติบโตมาแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราตั้งเป้าว่าปีนี้อยากจะเติบโตอีกรวมแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์